นะฮะ พี่ว่าไม่ค่อยดีแล้วว่ะนี่สี่ร้อยคนละพี่ไปก่อนแล้วกันนะ พี่ยศโตตามละเดี๋ยวพี่ไปหาพี่ยศก่อน
ไปไหนอ่ะไปไหน
ส่ง นะไปกินข้าวครับไปกินยำมะจัง
โอเคโอเคหนูไปกิน
ผมรักเมืองไทยผมรักเมืองไทยครับอย่าลืมอย่าลืมไปกินร้านพี่นะโอเคปะ
ได้ได้ถ้าหนูไปกินนะหนูหนูจะไม่บอกหนูจะจ่ายเงินก่อนแล้วหนูค่อยบอกพี่เบียร์
พี่รู้พี่รู้อะ
ไม่อยากให้พี่เบียร์เลี้ยงอยากซื้อบ้างไม่อยาก เดี๋ยวเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ดีกว่าเดี๋ยวเอาเพื่อนไปไม่บอกหรอก
เดี๋ยวขอเดี๋ยวแคปส่งให้ลูกน้องก่อนถ้าเกิดคนเด็กคนนี้มาให้ให้บอกด้วย
โอ้ ไม่เขาไม่รู้หรอกหนูจะแอบปลอมตัว
รีวิวรีวิวรีวิวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้างรีวิวจ้างรีวิว
ไม่เอาไม่ให้จ้างจะไปจ่ายเงิน
นี่นี่เป็นไงทุกคน ไปแล้วครับเดี๋ยวว่ากันนะ
ขอบคุณค่ะพี่เบียร์
นะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ เนี่ย <laughs>
สวัสดีค่ะ อ่าแคปดีแล้วค่ะที่แคปไม่ทัน อุ้ยมันช้าปะ พี่ปอสวัสดีค่ะมันช้าไหม มันช้าไหม พี่คะช้าไหมคะ โอ้ย ไม่ทันดีแล้วค่ะพี่พี่ใครแคปไม่ทันดีแล้ว กระตุกนิดนิด โคตรค่ะแป๊บนึงนะโอ้ย ชนจอใช่ไหมอยากพี่อยากลองอยู่ วาย มัน แล้วจะหาย ชาไหมคะตอนนี้ ได้ค่ะเดี๋ยวไปชวนพี่แพรไปกินด้วย ต้องเข้าตู้เย็นจริงปะเนี่ย ขออัด ขออัด ขอตดอัดก่อน ชนจอหายครับ ใช่พี่นัทรู้ได้ไงว่าหนูอ่ะจะเป็นลม พี่เปียว แป๊บนึงนะคะพี่พี่ คืออะไรวะเนี่ยอยู่ในจุดที่เปิดแอร์แล้วแอร์ไม่เย็นแล้ววีเจนั่งพัด หน่อยวะอันนี้คือคนที่ติดหนึ่งในสามแต่ทำไมสภาพมันน่าสงสารขนาดนี้มาดูเวทนามากเลยตอนนี้เอาดิ พี่เอมช่วยหนูด้วยพี่พี่ทุกคนสวัสดีนะจะไปจับมาไม่ไหวละมันมันกระตุก ว้า สั่งมาลง แป๊บนึง พี่ พี่พี่มันร้อนอ่ะ แป๊บนึงเอาน้ำแข็งเข้าใกล้ๆก่อน เป็นไง ได้ผลสุดๆ หนูว่ามันได้ผล เกาหลีขอพีเคโอ้โห เออ เดี๋ยวไปนะพี่เคสี่คนแต่ว่าตอนเนี้ย พี่พี่คะอยากไปพีเคกับพี่เกาหลีแต่ว่าพี่เกาหลีกระตุกอ่ะ คนสวย พี่พี่มิวเดี๋ยวหนูขอพักแป๊บหนึ่ง ทอย พี่มิวเดี๋ยวหนูขอพักแป๊บหนึ่งขอแบบ โทรศัพท์หนูร้อนนะเอามือถือเข้าตัว โทรศัพท์หนูร้อน โอเค พี่ช้างพี่ทุกคนสวัสดีนะคะ โทรศัพท์หนูร้อน พี่พี่ พี่ พี่ทาทานุกิสวัสดีค่ะ พี่พี่คะโทรศัพท์หนูร้อน <laughs> ทำไมเป็นอย่างเงี้ย มันดีขึ้นไหมคะ ถอดเคสออก มันติดยันนะคะพี่ พี่พี่คะคือหนู อุ๊ยลมมาแล้ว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  เย็นสุดๆ พี่ได้ยินเสียงแอร์ปะ โอ้ยเย็นนะ ขอบ พี่ทานุกิขอบคุณนะ เออใช่ มันร้อนเพราะยันหรือเปล่า พี่นิโมด พี่พี่หวัดดีนะพลอย พี่นิโมขอบคุณค่ะ ทำไมทุกคนต้องมาเห็นหนูตอนนี้วะเนี่ย หนัก แล้วคอมพิวเตอร์แอร์อะเข้าใจปะ เย็นเนาะ สุดๆ คือ หนูว่ามันได้ผลสุดๆแล้วอันเนี้ยพี่นุ่มสวัสดีค่ะ คือหนูคิดว่าวิธีนั้นได้ผลสุดแล้วตอนเนี้ย โอ้ยเย็นอะ คืองี้นะไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่อุ๊ยเครื่องเย็นอยู่ อันนี้หนูหนูอะ <laughs> พี่พี่หนูร้อน หนูร้อนอะเอาแล้วค่ะ เอาขนมปังเข้าตู้เย็นคืออะไรโอ๊ย คนที่เขาให้ว่าเขาฝากเอาของขวัญเอารายได้อะไป ส่งต่อเป็นผู้ให้ให้กับวีเจคนอื่นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ต้องทำยังไง อ่าพี่พี่โซโลรอรอเดี๋ยวหนูลงไลฟ์เดี๋ยวหนูไปรับค่ะ หมายถึงว่าลงไลฟ์ลงไลฟ์แล้วหนูไปรับเข้า open chat ไม่ใช่ไปรับโอ้ยตาย เดี๋ยวพี่พาไป เนี่ยพี่โอเคใช่ ที่หลังได้พี่พี่คะอ่ะเยหมอนอยู่ไหมเดี๋ยวฉันจะเล่าเยหมอนรู้จักชีโต๊ดใช่ไหม หนูขอเล่าหน่อย พี่พี่คะหนูหนูจะเล่า คือหนูว่า อยากสร้างให้แบบ พลอยแอบบางครั้งพลอยไว้พลอยแอบไปส่ง บางคนดูได้ค่ะดีครับใช่คือทุกไป ขอที อ่ะเดี๋ยวขอเล่าอันนึงก่อนนะหนูขำมากหนูไลฟ์อย่างนี้ใช่ไหมแล้วที่หนูเห็นหนูเห็นว่าน้องหนูชีโต๊ดชื่อชีโต๊ด เขาไลฟ์เป็นวีเจในแอปเนี้ยเหมือนกันหนูก็เลยอยากให้พี่ๆทุกคนอ่ะช่วยกัน support ชีโต๊ดใช่ไหมแบบ บอกว่าเดี๋ยวหนูพาเดี๋ยวหนูพาไปหาน้องลีดคนนึงแล้วทีนี้ หนูก็กดเลยไม่ได้แบบบอกว่าผู้หญิงผู้ชายอ่ะแล้วทีนี้กดปุ๊บพอชีโต๊ดรับแล้วเพิ่งมาเห็นคอมเมนต์ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรเงี้ยหนูก็แบบอ้าวทำไงอะเป็นผู้ชายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ก็ไลฟ์อยู่อีกใช่ไหมแล้วกด พี เค แล้วทีนี้หนูก็ไปสอนน้อง พี เค แบบเดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้าของขวัญมาส่งให้หนูหนูจะชี้ให้ดูว่าใช้การ์ดยังไงถ้าแบบถ้าแบบ ยูทใช้การ์ดอะเดี๋ยวจะสอนชีโต๊ดอะว่าให้กดตรงการ์ดตรงนี้นะเดี๋ยวครั้งแรกไงน้องไม่รู้ ปึ๊บ ให้บอกว่าขอจอให้ทุกคนขอจอ สามทีเอ้สามทีจะได้หนึ่งแต้มใช่ไหมทุกคนก็เคาะสรุปไปเคาะห้องชีโต๊ด พี่ๆที่อยู่ห้องหนูไปเคาะห้องชีโต๊ด แล้วทีนี้หนูก็เอ้าทำไมหัวใจเคาะจอหนูมันนิ่งไม่ไม่ไม่ ไม่ขึ้นเลยอะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้ พี เค คะแนนเท่านี้หนูก็งงแล้วทำไมวะแล้วทีนี้คนดูหนูอะจากร้อยกว่าคนอะ คนดูจากร้อยยี่สิบลดเหลือเจ็ดสิบหนูก็เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นวะแปลกๆแล้ว แล้ว หนูก็งงว่าแอดมินหนูอะขอพูดหน่อยพี่แอดมินตั้มอะ แอดมินหนูออกจากห้อง ทิ้งหนูเพราะว่าถามเพราะว่าพี่ตั้มเพนเมนคำพูดสุดท้ายว่าผู้หญิงผู้ชาย ไม่รอหนูตอบเลยนะเห็นชีโต๊ดผู้ชายออกเลยแล้วพี่คนที่แบบว่าส่งให้หนูก่อนหน้านี้ให้หนูเต้นมาบอยยี่สิบรอบอะก็หาย แล้วหนูก็นั่งงงว่าเอาอะไรแล้วทีเนี้ยชีโต๊ดอะได้เยอะมากได้แบบเป็นพันสองพันอะคือครั้งแรกมันก็เยอะแล้วเข้าใจปะเราไม่ใช้การ์ดอะแล้วหนูก็เอาทำไงวะหนูก็ดูว่าชื่ออะไรชื่อดิวอะไรสักอย่างอ๋อยูชีโต๊ดแน่เลยแบบเออน้องโชคดีแบบหายห่วงแล้วหายเป็นห่วงน้องที่น้องแบบ หาย หายเป็นห่วงแล้วที่แบบว่าเออน้องน้องแบบมีคนแบบเออช่วยกด พี เค แบบแข่งแล้วชนะครั้งแรกการแข่ง พี เค ครั้งแรกแล้วชนะเป็นอะไรที่มหัศจรรย์ที่สุดแล้วนะเพราะหนูอะ พี เค ครั้งแรกแล้วหนูแพ้ หนูก็เลยเออเป็นห่วงตัวเองตอนนั้นคิดแล้วแหละว่าเอพลอยแกอย่าเป็นห่วงคนอื่นเลยดูตัวเองให้รอดก่อน แล้วทีนี้พอลงปุ๊บใช่ไหม พี่ที่ส่งให้ชีโต๊ดอะ เขาเป็นยุทธห้องหนู เขาสอนให้หนูรู้ว่าอย่ากด พี เค กับผู้ชาย แล้วแล้วประเด็นที่เป็นยุทธเป็นยูทห้องหนูแต่ไม่เคยส่งให้หนูแต่ส่งให้ชีโต๊ดสองพัน คือ อย่างแรก ใช่แล้วหนูก็เลยตกใจว่าเออชีโต๊ดมีคนแบกแล้ววะแบบส่งให้ต้องสองพันพี พี เคหนึ่งสองพันไม่ใช่การ์ดด้วยแล้วมันเป็นอะไรที่มันเยอะมากนะพี่ๆแบบ หนูก็เลยแบบเออน้องน้องแบบไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว แล้วแล้วพี่ดิวคนนั้นมาเฉลยว่าเป็นยูห้องหนูแล้วพี่ดิวไม่เคยส่งให้หนูเลย <laughs> อย่าพี คือหนูอะอยากแบบ พี เค เพื่อที่จะโฆษณาว่าโอเคคนนี้เพื่อนหนูนะคะแบบพี่ๆกด follow ได้นะไว้ว่างๆแบบเออแบบเผื่อให้กำลังใจอะไรเงี้ย การให้กำลังใจคือไอ้การสอนหนูคือแกห้าม พี เค กับผู้ชาย หนูแบบฮะ แล้วชีโต๊ดยิ้มหวานเลยชีโต๊ดแบบ อย่างเงี้ย เหมือนแบบยีพลอยแกมาสอนฉันเหรอฉันชนะจบ อับอายมาก ไว้เยมอนเดี๋ยวฉันไป พี เค ด้วย บอกเร็วทำใจได้เยมอนเดี๋ยวฉันจะไป พี เค อะแกนะแต่ว่าชีโต๊ดรอบสุดท้ายพอไม่เอาละ นี่มัน เอฟ ซี ขาอื่นได้แกแกชนะฉันก็ติดตามกูยังติดแล้วค่ะ ติดแล้วค่ะ เอาขึ้นมาได้เลยตอนเนี้ย บอกคนอื่นแกกดติดแล้วเยมอนติดแล้วโอ้ยตาย เราเพิ่งติดตามเพื่อนเพิ่งติดกดติดตามเพื่อนเมื่อสองวันสามวันที่แล้วเอ้ย ไม่ใช่ดิหลายวันละ พวกเราของแท้ พี่แคทกู๊ดไนท์ค่ะเนี่ยเมาเพื่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวจะลงแล้วเนี่ย ฝันดีนะเยมอนฝันดีนะ เยมอนฝันดีนะ ขอบคุณมากค่ะพี่พี่คะคือหนูอะ จะลงไปซื้อ ข้าวหนูก็เลยคิดว่าหนูอะ เยมอนสู้ๆนะฝันดีนะ ลงทำไม่ทันเทพมา ใช่แต่วันนี้ วันนี้คุณเคนจะแข่งกับ อั๋นโกกิที่ดันให้น้องพลอยขึ้นมันเฉือนกันเท่าไหร่อะคะกับพี่อั๋นอะพี่อ่ะพี่ตั้มว่าไงลงไลน์ได้แล้ว อ่ะพี่ตั้มเล่ามา ลงลงตีหนึ่งยี่ ยี่สิบเก้าอะ หิว ไม่ถึงแสนพี่พี่ตั้มเล่าอะไรหนูหนูรู้ละ ไม่คือหนูจะคิดว่าหนูอยากทำคลิปขอบคุณพี่เคนใช่ไหมแต่หนูไม่อยากให้ หน้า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  TikTok หนูเป็นรูปอัดหน้าจอเข้าใจ feel ใช่ปะ คืออยากขอบคุณพี่เคนแต่ว่าไม่อยากให้เป็นคลิปอัดหน้าจอคือมันจะทำให้หน้า TikTok ไม่น่าสนใจหนูก็เลยคิดว่าหนูจะไปหน้านี้ไปซื้อข้าวที่เซเว่นแล้วก็ทำคลิปว่าไปหน้านี้ คอนเทนต์ต่อไปได้ยายหมอนมาเต้นหน่อยเมลอนอะ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอา อันดับอะไรเงี้ยตอนส่งอัดไว้ท้ายคลิป ให้มันน่าสนใจบ้างไม่ใช่ว่าอัดอะไรเงี้ย พี่เคนว่าอะไรเอ้ยพี่เคนว่าอะไรพี่ตั้มว่าอะไรนะเห็นไหมล่ะเห็นเห็นอะไรนะ โอเคลง story อะไรอะ <laughs> ตีพี่ตั้มได้ปะตีแอดมินผิดปะ พนักงานต้องขำเขาคงอย่างเงี้ย อะไรอ่ะ อย่าเกิดสงครามพี่พี่ค่ะเออหนูขออีกเรื่องนึงเออ ไม่หนูเข้าใจนะว่าแบบเออ อย่าอย่ามีสงครามกันนะ <laughs> อีกหน่อยเขาก็ชินพอดีง่วงเหมือนกันพี่นัทขอบคุณนะเออพี่พี่คะอย่ามีสงครามนะ หน้าอย่างนี้จะสงครามกับใคร <laughs> หน้าอย่างเงี้ย ลงคลิปอุ๊ย พี่พารามิดไหนไหนขอดูหน่อย พี่พารามิดหรอแบบนึงนะขอดูหน่อย อย่ามีสงครามกันนะ อุ๊ย ขอบคุณนะพี่พารามิด เออพี่พี่ตั้มคะฝากปักหมุดที่พารามิดได้ไหมให้คนไปติดตามพี่พารามิดเพราะว่าพี่พารามิดเออลงคลิปพี่นิกกี้ด้วยค่ะพี่พี่ทุกคน พี่พารามิดลงคลิปพี่นิกกี้ด้วย ไม่สงครามหรอกแต่ค่ะ เออพี่พี่ค่ะพี่พี่ว่าหนูอยากรู้ว่าพี่พี่ ดูรูปโปรไฟล์ สวัสดีค่ะพี่พี่พี่อดดี้สวัสดีนะใครจะกล้ามามี อย่ามีนะ อยากเล่นพี่เคนบอกว่าอยากให้เล่นแบบ มีความสุข แล้วก็มีการมาเล่นแอปนี้ มีความสุขกับการเป็นผู้ให้ ทำให้รู้เอ้ยการมาเล่นแอปนี้ทำให้รู้ว่า เรามีความเราเป็นผู้ให้แล้วเราสามารถมีความสุขได้ get feel ปะปกติเมนใครครับยัง ทุกคนเล่นแบบว่าจอยๆนะคะมีความสุขนะ